ฝนตกทั้งวันเลย ไปรับลูกจากโรงเรียนก่อนพี่น้อง เช้าก็ไปส่งเขา ตอนนี้ก็ได้เวลาไปรับแล้วเนาะ นี่แหละคือเป็นหยังยังค่อยสำคัญในการมีใบขับขี่อยู่ต่างประเทศ เพราะว่าคันคนที่มีลูกอะ จำเป็นอีหลีเด้ ลูกเฮาไปโรงเรียนอากาศฝนลมจั่งซี้ เมืองนอกอะ คันได้ลมก็ลมแฮง คันสิฝนก็ฝนแฮง จั่งซี้ ไอ้หิมะแหน่ ลูกหงลูกเห็บ สิอาศัยแฟนเฮาอย่างเดียวก็บ่ได้ เพราะว่าเขาก็เฮ็ดงานเนาะ จั่งมื้อนี้อะจ้ะ มื้อนี้ก็ฝน แล้วก็อากาศก็กลับมาหนาวอีก จากที่อาทิตย์ที่แล้วไอ้ 20 กว่าองศา มื้อนี้เหลืออยู่ไอ้ 3 ตอนกลางคืนนี่ 3 องศา หรือว่า 2 องศาอยู่ประมาณนี้ ตอนกลางเว็นก็ 7-8 องศา ก็ถือว่าเย็นละจ้ะ หนาวเย็นละ เอาแน่เอานอนบ่ได้เด้เมืองนอกอะ ทั้งไอ้ลมทั้งไอ้ลูกเห็บเด้มื้อนี้ โตนลูกนะจ๊ะลูกกัน โรงเรียนมันก็บ่ได้อยู่ใกล้บ้านเนาะมันเป็นไอ้โรงเรียนไอ้ มัธยมนะจ๊ะขึ้นรถก็สิประมาณ20กว่านาที รถจักรยานนะ แล้วอากาศมันก็เป็นแบบนี้ ทั้งหนาวทั้งลมทั้งหิมะเอ้ยบ่แม่นหิมะทั้งลูกเห็บนะ กลับถึงบ้านก็สิเปียกเป็นลูกหมาแล้วก็ลิโตนลูกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปส่ง แล้วก็จะไปหับเอาดอกมานี่ เป็นจั่งซี้ล่ะเมืองนอก ว่านั่น คันมีลูกนี่เป็นตามีอยู่ใบขับขี่ คันคนบ่มีลูกมีเต้าก็ บ่จำเป็นก็บ่ต้องมีมันเนาะ พู้นน่ะเสียงมันฟ้าร้อง ตอนนี้บ่าย 3 โมงเด้พี่น้อง ฟ้าร้องบึ้มๆอยู่ ตอนนี้ทั้งไอ้ฝนทั้งลูกเห็บ ลูกเห็บก็บ่ลูกบ่ใหญ่ดอก ปะปนมากับน้ำฝนนี่แหละ แต่ว่าลมแฮงมื้อนี้ พี่น้อยขับรถพี่น้อยก็ยังรู้สึกเลยว่าลมมันแฮงเพราะว่าพวงมาลัยมันเลยสะบัด รู้สึกได้ ก็ว่าตั้งแต่อากาศมันสิบ่หนาวแล้วเด้ว่าแต่มันสิร้อน ไปหน้าเด้มันยังกลับมาหนาวอีกแถมยังมาทั้งฝนทั้งลม ต้นไม้ก็เริ่มเขียวเริ่มโปร่งใบอากาศดี พี่น้อยก็ขนผักขนหมี่ออกข้างนอก จั่งใดกลับมาติดไอ้ หนาวอีก2 องศา ผักในตู้ก็ จักสิรอดบ่รอดเดะบัดนี้ ยกเข้ายกออกหลายหลังก็สิเสียเด้อปวดหลังเอา นี่แหละเข้าไปโรงเรียนลูกก็จะอยู่ในซอยนี้ คันฝนคันลมขึ้นจักรยานมาก็เป็นห่วง ถึงเขาสิใหญ่แล้วก็เป็นห่วงลูกพี่น้อยคนน้อยเนาะ คนน้อยก็เพิ่งสิ16 ปีละ ว่าแต่คนน้อยว่าแต่คนใหญ่ล่ะเป็นห่วงหมดนั่นล่ะ น้ำไหลทางโจกโจก อุ้ย น้ำไหลทาง นี่แหละโรงเรียนลูก หาหม้องจอดรถกัน จอดรอเขาอยู่หม่องนี่แหละ ออกมาก็จิได้มองเห็นแม่บ่บุ เพราะว่าต้นไม้มันก็บัง อีกประมาณ 5 นาทีเขาก็จิเลิกโรงเรียนแล้ว คักอีหลีเด้ เด็กน้อยอัน บางส่วนเขาก็เลิกโรงเรียนกลับบ้านไปแล้วล่ะ เพราะว่าเขาสิเรียนคนละเวลาเนาะ ลูกพี่น้อยก็เรียนอีกเวลาหนึ่ง โอเคพี่น้อง แค่นี้ก็เด้อจ้ะ บรรยากาศทางใดเป็นจั่งใดเนี่ยค่ะ เม้นเข้ามาบอกกันเด้อ เป็นคือทางบ้านพี่น้อยบ่ บ้านพี่น้อยบ่นี่ทั้งฝนทั้งไอ้ลูกเห็บเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า